ปรากฏในข่าวมติชนเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ได้มี กล่าวว่ามีการบุกรุก แนวกำแพงเมืองซึ่งเป็นกำแพงดินบริเวณตรงข้ามอิมพีเรียลแม่ปิง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้สั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบและดำเนินการคือสั่งท่านธนารักษ์พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ท่าน ท่านตัวแทนทางนายกเทศบาลเมืองเชียงใหม่แล้วก็สำนักศิลปากรที่แปดเชียงใหม่ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่า มีการ สร้างปรับปรุงแก้ไขอาคารผิดเงื่อนไขอยู่สองที่ที่แรกก็คือมีการก่อสร้างอาคารตรงบริเวณ ตรงกันข้ามกับโรงแรมแม่ปิงอิมพีเรียลแม่ปิงนะครับซึ่งเป็นลายของคุณเพนซินีพรหมเสรณีและอีกแห่งหนึ่งคือเป็นอาคารสี่ชั้นซึ่งก่อสร้าง บนแนวกำแพงดินซึ่งเป็นของคุณวรัญชัยเกียรตินิยมรุ่งแต่ในเรื่องนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการโดยสรุปก็คือทางท่านธนารักษ์พื้นที่จังหวัดได้ สั่งระงับ สั่งรื้อถอนนะครับและในส่วนของกรมศิลปากรเองท่านอธิบดีกรมศิลปากรก็ได้สั่งระงับทั้งสองที่สั่งให้รื้อถอนเช่นเดียวกันทั้งสองรายก็ได้ทำเรื่องอุทธรณ์การสั่งให้รื้อนะครับในส่วนของธนารักษ์ ขอเอ้ยขออนุญาตคือเงื่อนไขที่ผิดนะครับที่เขาทำไมเราต้องไปสั่งรื้อเนื่องจากอาคารที่เขาสร้างทั้งสองที่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบหรือสร้างบนสถานที่ที่ไม่ได้ขออนุญาตทั้งธนารักษ์พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และไม่ขอไม่ได้ขออนุญาตกรมศิลปากรตามเงื่อนไขข้อตกลงที่ทางกรมศิลปากรและ ธนารักษ์เนี่ยได้ตกลงกันว่าพื้นที่บนคูเมืองกำแพงเมืองทั่วประเทศนะครับรวมทั้งกำแพงดินหรือกำแพงเมืองโบราณเนี่ย ให้ ราษฎรที่อยู่มาก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยอยู่ได้โดยอยู่เป็นบ้านที่พักอาศัยหากจะมีการปรับปรุงแก้ไขขอให้แจ้งธนารักษ์และกรมศิลปากร นะครับก็ตรงนี้ทั้งสองที่ไม่ได้แจ้งอีกครั้งหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือการก่อสร้างแบบรูปแบบการก่อสร้างก็ไม่ได้ผ่านทางเทศบาลนะครับอันนั้นก็คือเป็นเหตุนะครับที่ทำให้เราต้องสั่งระงับ สั่งรื้ออาคารทั้งทั้งสองแห่งนะครับการดำเนินงานปัจจุบันเมื่อเมื่อสั่งสั่งรื้อแล้วเนี่ยเขาอุทธรณ์แล้วทางจังหวัดในส่วนของที่ธนารักษ์พื้นที่จังหวัด เขาก็ไม่ระงับการอุทธรณ์ไม่ยกอุทธรณ์เพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่องก็อยู่ที่ศาลนะครับเขาก็ไปฟ้องศาลปกครองตัวในส่วนของกรมศิลปากรเองเนี่ยการอุทธรณ์เขาก็อุทธรณ์ไปที่กรมศิลปากรกรมศิลปากรการพิจารณาอุทธรณ์ของกรมศิลปากรเป็นอำนาจของท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นเรื่องปัจจุบัน ก็เลยยังอยู่ที่ท่านปลัดซึ่งเลยเวลาอุทธรณ์แล้วตรงนี้ในส่วนของของในส่วนของจังหวัดที่เขาอุทธรณ์ไปที่ศาลตรงเรื่องไปอยู่ที่ศาลให้ศาลท่านพิจารณาแต่ในส่วนของกรมศิลปากรตอนนี้ล่าสุดที่ประสานนิติกรกรมเนี่ยมันเลยเวลาพิจารณาอุทธรณ์แล้วเมื่อกระทรวงยังไม่ได้พิจารณาอุทธรณ์ทางนิติกรคิดว่าจะเสนอกรมให้แจ้งให้ทางผู้อุทธรณ์เนี่ยฟ้องศาลปกครองต่อไปเพราะนั้นเรื่องทั้งสองแห่ง ที่ที่เรียนให้ทราบก็คือยังอยู่ที่ศาลแล้วก็อยู่ที่กระทรวงก็คิดว่าจะไปอยู่ที่ศาลก็คงเป็นเรื่องที่ให้ศาลพิจารณาต่อไปแต่ผมขออนุญาตว่าเรื่องเรื่องปัญหากำแพงดินนั้นขออนุญาตท่านผู้ว่านิดเดียวว่าเป็นปัญหามานานคนเข้ามาอยู่ที่อยู่อาศัยตรงนี้ไม่ต่ำกว่า หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับอาจจะเข้ามาอยู่ แรกๆเนี่ยเราทราบกันดีว่าเขาก็มีทั้งประกอบกิจการอะไรบางอย่างแล้วก็คนที่เราเมื่อมีการพัฒนาเมืองโดยทำเป็นไนท์บาซ่าผมว่าตัวนี้เป็นนโยบายสำคัญเมื่อทำเป็นไนท์บาซ่าเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวเรื่องเศรษฐกิจแล้วปรากฏว่าคนที่มาอยู่บริเวณนี้สมัยหลังเนี่ยเข้ามาอยู่จะเป็นพวกชาวอมก๋อยแม่ตื่นดอยเต่าซึ่งเป็นชาวเขาเนี่ยลงมาค้าขาย สินค้าของเอ่อของไนท์บาซ่าก็ทราบกันดีว่าเป็นสินค้าชาวเขาซึ่งทำรายได้ให้กับจังหวัดแต่ขณะเดียวกันเขาไม่มีที่อยู่อาศัยตรงนี้รกร้างเขาเข้ามาจับจองแล้วปรากฏว่าพออยู่มาเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยไม่น้อยกว่า สองพัน หลังคาเรือนนะครับไม่ใช่คนนะครับสองไม่ต่ำกว่า สองพัน หลังคาเรือนมีทั้งเช่าที่ราชพัสดุมีทั้งบุกรุกเข้าไปอยู่โดยไม่ได้เช่ามีทั้งพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ไม่น้อยกว่า สองพัน กว่าหลังคาเรือน แนวทางแก้ไขในอนาคตเพื่อความยั่งยืนกรมสำนักศิลปากรที่แปดเชียงใหม่ มีแนวความคิดที่จะฟื้นสภาพของกำแพงดินกลับมานะครับไม่ให้คนทั่วไปมองกำแพงดิน เหมือนคำคำที่เขาพูดกันนะครับว่ามาเชียงใหม่ต้องมากำแพงดินมาทำไมอยากจะให้กำแพงดินมาเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่ที่แท้จริงว่ากำแพงดินนั้นมันมีหน้าที่บทบาทของของของกำแพงจริงๆมีหน้าที่ปกป้องของข้าศึกเป็นขอบเขตซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเราอยากจะฟื้นฟูสภาพกลับมาให้เป็นกำแพงดินเหมือนเดิม เอ่อเมื่อสมัยที่ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านปริญญาปานทองสมัยท่านเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่ทางสำนักศิลปากรที่แปดเชียงใหม่เนี่ยเคยเสนอเข้ามาที่จังหวัดและมีการประชุม เรียก ชาวบ้านเข้ามาคุยถึงแนวทางการพัฒนาสมัยนั้นจังหวัดก็เห็นด้วยแต่พอสุดท้ายเนี่ยจะติดอยู่ตรงที่ว่า เรื่องของ ชาวบ้าน นะครับว่าจะไปอยู่ที่ไหนเนื่องจากเป็นการแก้ปัญหาความเดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยเมื่อเขาไม่อยู่นานแล้วเนี่ยเขาไม่มีอยู่ถ้าจะให้เขาไปต้องหาที่อยู่ให้สมัยนั้นเขาคุยกันนะครับแล้วเสร็จทราบมาว่าถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนว่าเขาทางธนารักษ์จังหวัดเนี่ยอันนี้ผมไม่ชัดเจนนะว่าให้ไปอยู่แถวไปทางหางดงแล้วทางทางราษฎรจะไม่ยอมโยกย้ายเนื่องจากอยู่ไกลเกินไปจากที่เขาทำมาหากินอยู่ตรงบริเวณนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมผมขออนุญาตก็ยังเป็นความเห็นว่าในอนาคตถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะพัฒนาฟื้นสภาพขึ้นมาแต่แนวทางอันอันเบื้องต้นเนี่ยคิดว่าส่วนที่บุกรุกส่วนที่เช่าตามเงื่อนไขก็เช่าไปปีต่อปีไม่ให้ต่อเติมแก้ไขนั่นเป็นเป็นเป็นเงื่อนไขที่ทางศิลปากรกับทางธนารักษ์นี่ก็ก็ทำอยู่ก็ไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อนแต่ต้องอยู่ในตามเงื่อนไขที่ธนารักษ์กำหนด เอ่อ ส่วนที่เขาบุกรุกอยู่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลายร้อยหลังคาซึ่งเราพยายามจะทำแต่ก็ยังทำไม่สำเร็จทำได้บางส่วนซึ่งสมัยนั้นก็ทราบว่าทางท่านโยธานี่ก็ไปร่วมในการพิจารณาก็บริเวณชุมชนห้าธันวาก็ได้เอาลงมาบางส่วนแต่ปัจจุบันยังมีอีก สี่ห้า ชุมชนเยอะมากที่อยู่บนกำแพงเลยตรงส่วนที่บุกรุกตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตเราขยับขยายเขาลงมานะครับ แล้วอาจจะใช้คนที่เช่าอยู่ ธนารักษ์ก็ยกเลิกการเช่าเพราะว่าปีต่อปีนะครับที่บุกรุกเราก็คงต้องเอาออกแล้วก็ขอพื้นที่ที่เขามีกรรมสิทธิ์เนี่ยเอาพื้นที่ที่พอเหมาะสมเราสามารถที่จะบูรณะฟื้นสภาพของกำแพงดินได้ตรงนี้ผมว่าสองส่วนเนี่ยถ้าสามารถทำได้เนี่ยผมว่าเชียงใหม่ ก็จะมีหน้ามีตาในเรื่องของกำแพงดินที่ไม่ได้มองเป็นในทางอื่นครับขออนุญาตเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่าน